สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วกับหมวกขาดหน่อย <laughs> หมวกไหมพรมขาด <laughs> หมวกหมาน วันนี้เรามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เข้ามาแล้วด้วยนะ เจอแล้ว มีเวลาหนึ่งชั่วโมงอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ รีบๆร้อนๆ นะคะ รีบร้อนอะไรก็มันมืดไง ที่มืด นี่เป็นขาสีน้ำตาลนะทุกคน สังเกตดูว่า ขาเขาจะไม่ เอยหมวกเขาจะไม่เหลืองนะ เหมือนอีกพันหนึ่งที่พี่ฝนบอกชอบอ่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลหน่อย แบบนี้เป็นพันธุ์ที่พี่ฝนชอบ คือเหลือง สวยมาก ตูมๆเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาเราตากแล้วมันจะไม่ได้เนื้อ ถ้าลวกเอาไปก็เอาไปยาก <laughs> ยากต่อการส่งนะ เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน เมื่อเช้านี้ หญ้าหน้าบ้านเป็นน้ำแข็งแล้ว อืม เริ่มละ เริ่มฤดูกาล ทรหดอดทนเนาะ คนมาอยู่เมืองนอกนี่ก็ใช้ความอดทนเยอะอยู่นะทุกคน สาวไทยมาอยู่เมืองนอกนี่ถือว่าเก่งนะ ทนกับสภาพอากาศที่มันไม่เหมือนบ้านเราอะ เห็ดหลวง เห็ดเหลืองเจอก็เก็บ อึบ เกิดเป็นเส้นเป็นสายเลยทุกคน ไม่ได้ส่องให้ดูเลยเนาะ รีบเก็บไปเลย บ่ต้องส่องบ่ต้องเซิงละ เอ้า หนาวหนาวเฮ้ย <laughs> ครู
Yeah, absolutely. It's uh,
หนาวเย็นมากเลยอะทุกคน ฮ่า เย็นมือ ใส่เสื้อมาตั้งสามชั้นนะเนี่ย แก่หมดแล้ว ตรงนี้ อันนี้เอาไม่ได้นะทุกคน โอ้ ทุกคน สวย มันจะเก็บยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันเปียก แล้วหญ้ามันจะติดขึ้นมาง่าย นี่มีเห็ดเหลืองด้วย สองดอก สามดอก เจอเห็ดเหลือง สองดอก อ่า นี่ไง <laughs> พี่อ้วนเจอ อืม อืม สลัดแล้วแถม สลัดเอาเห็ดออกมานะ หญ้าลงถัง เก่งที่สุด ฉันนี่แหละ อึ๊บ
I need two, but only one.
โย นี่
Ja, ja,
ฉันเจอเห็ดเหลือง อีกแล้วครับท่าน เหลืองๆตรงนู้นไม่ใช่เปล่าไม่รู้ ไปดูก่อน นู้นนะเหลืองๆ ใช่อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยิ่งหนาวยิ่งออกนะเห็ดเหลืองอะ แต่ว่ามันเข้าป่าไปป่าเราไม่ได้แล้ว เขาล่าสัตว์ เห็นไหมเนี่ย ออก เล็กๆเล็กๆเต็มเลย เอา โคโค่งอแง หนาวไง นี่เกือบไม่เห็น เกือบจะข้ามไปแล้ว เพราะเราหันหลังให้ไงเมื่อกี้ สวยอยู่เด้อ ดอกสวยๆอยู่ เห็ดเหลือง เก็บไปก่อน นี่ ขึ้นเป็นปั้นเลย เห็นบ่นี่ พูนไปพูน มีเห็ดเหลืองนำพี่น้อง พูน ขึ้นไปพูน พูน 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 พูนละพี่น้อง เห็นบ่ ไล่ไป พูน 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 เป็นสายไปเลย พูน พูนล่ะ ไล่เก็บอันเห็ดดำซะก่อน เห็ดเหลืองเก็บทีหลัง เห็ดเหลืองมันเห็นง่ายอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดดำน่ะมัน มันบ่ค่อยเห็น คือใบไม้มันต้องแบบว่า ส่องอีหลีแล้วก็คนเบิ่งอันเบิ่งเป็นนะ คนแยกแยกเห็ดเป็น สายตาเบิ่งไปก็เออ อันนี้เป็นใบไม้พู้นแล้ว แต่ว่าก็ คักคือกันล่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ย่างผ่านข้ามมาแล้ว แฟนบอกว่า เธอ นี่ไงเธอยังไม่ได้เก็บหันไป โอ้ เป็นแผง อย่าสิว่าเจ้าของเก่งเถอะ <laughs> เนาะ อย่าขี้คุยหลาย เนี่ย ดอกกำลังกินได้กินกินสดๆนี่ได้จังสี่เด้อพี่น้อง มันจะแซ่บแซ่บเด้ แต่ว่าเอาไปตากแล้วมันบ่ได้เนื้อ มันบ่มีเนื้อ มันแห้ง มันหดหมด เราไม่เน้นเก็บสวยงามนะ เราเน้นได้ปริมาณและความรวดเร็ว อันนี้ก็ค่อนข้างใกล้จะแก่แล้วล่ะทุกคน มา ดอก งามๆ ตั้งใส่ลายอยู่นี่ เฮ้ย มาเก็บเห็ดเหลืองพูดล่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง พูดล่ะ <laughs> ดอกเดียวพี่น้อง เออ ได้บ่นี่ งัดเบิ่งดู ได้อยู่ อันนี้บ่ได้ ได้บ่ ได้อยู่ อันนี้เด้ อันนี้บ่ได้ อันนี้เด้ ได้บ่ ได้อยู่ เห็นเห็ดเหลืองอีกแล้ว ว้า เออเออ ขากระสั่นแท้ นี่นะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตก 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 โอ้ยเนาะ ยังมีเวลาหน่อยกับฝนก็ตกอีกอุ้ย ได้ ได้บ่ ได้เก็บบ่ทันเต็มคุเลย ว้าย ฝน ไปแล้ว โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย มืดเลย ออกป่าก่อนเด้อพี่น้อง ว่างได้มาก็บ่เต็มคุซ้ำ สิมาเทให้เบิ่งเด้อ ฝนย้อยฝนซะ เอ้ย โอ้ยเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็มี ฝนมาพี่น้อง นี่ล่ะเห็ดของหมู่เจ้า เดี๋ยวเอาอีก กระตาหนึ่งก่อน บ่เป็นหยังกระตาเฮาหลาย <laughs> นี่ เปียกมาลอกมาแลก อันนี้ก็ของมือก่อน เอามาเทใส่กันไว้ เป็นหยังเห็ดเหลืองกับเห็ดดำอยู่นำกันได้อยู่ เดี๋ยวก็สิตัดขาแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ตัดขาทำความสะอาดแล้วก็สิทำการตากพี่น้องเออ แดดก็บ่มีดอก ตาหนึ่งก่อนนะ แดดบ่มีดอกพี่น้อง เปิดอันเครื่องดูดความชื้นอุ้ยดอกงามงามพี่น้องเอ้ยตูมดีแท้ๆเห็ดตูมงามงามนี่ป่านี่น่ะตูมมีแต่ตุ่มๆเด้ป่านี่น่ะอืมไปเก็บได้มื้อละนิดนึงมื้อละหน่อยก็บ่เป็นหยังเบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้ออืมผู้ลางคนน่ะบ่ได้เบิ่งคลิปดอกบัดว่าสิแจกเห็ดก็ว่าเบิ่งข้อยเบิ่งจากคอมเมนต์ข้อยก็รู้อยู่ดอกผู้ใดติดตามบ่ติดตามน่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังปีนี้เอาไปน้อยจ้ะพี่น้องบ่ได้เอาไปหลายคิดว่าเพราะว่ามันนั่นน่าสิบ่ได้เก็บได้หลายอะนะนี่งามบ่พี่น้องเอ้ยดอกน้อยๆตุ่มๆนี่งามงามเด้นี่อันนี้แต่ว่าตุ่มๆน้อยๆจังซี่น่ะพี่น้องเอาไปแล้วมันตากแล้วมันหดแหมกิโลหนึ่งนี่ตะกร้าหนึ่งนี่ตากได้ประมาณเหลือประมาณขีดหนึ่งได้มั้งอืมแจกได้คนหนึ่งล่ะประมาณนี้น่ะแต่ว่ามันหดแล้วก็ได้ขีดสองขีดนี่แหละพี่น้องทุกเที่ยวเอาไปให้ก็สามขีดสองขีดครึ่งสามขีดจังสิตากแห้งแล้วนะอืมมาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องจ๋ามาเจอกันใหม่เด้อโอ้ยหน้ากระบวมแล่นออกจากป่าเมื่อคืนนี่ไปเก็บตอนค่ำเมื่อวานนี่ล่ะอืมกลับมาฮอดบ่ได้จบคลิปพี่น้องเอ้ยมันนั่นฝนมันตกมาเป็นน้ำแข็งแหมอืมเย็นล่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปอีกอยู่เจอกันใหม่เด้อจ้าคลิปต่อไปเด้อ